ซุปเปอร์ริช หนึ่งเก้าหกห้า ฉลอง หกสิบ ปี เปิดตัวมาสคอตน้องซุปเปอร์พร้อมรุกบริการด้านดิจิทัล คุณปิยะ ตันติเวชยนนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยคุณณัชชา ปุณณพัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ และคณะผู้บริหารซุปเปอร์ริช เคอเรนซี เอ็กซ์เชนจ์ หนึ่งเก้าหกห้า จำกัด หรือซุปเปอร์ริช หนึ่งเก้าหกห้า จัดงานฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ภายใต้แนวคิด sixty Years of Trust Moving Forward Together ตอกย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่ง ด้านการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของไทย พร้อมเปิดตัวน้องซุปเปอร์ เพื่อนร่วมทางนะคะที่สะท้อนบุคลิกสนุกสนาน เป็นมิตรและเข้าถึงง่าย พร้อมประกาศวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนธุรกิจสู่ดิจิทัล เชื่อมต่อบริการทั้งสาขาและออนไลน์ ยกระดับประสบการณ์แลกเงินให้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น ผ่าน สาม บริการหลักนะคะ ซึ่งได้แก่ยกระดับความเป็นเลิศของสาขา พัฒนาซุปเปอร์ริชแอปพลิเคชัน และเตรียมออกบริการใหม่นะคะ e-wallet รองรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก ตอบรับเทรนด์สังคมไร้เงินสด โดยภายในงานนะคะยังได้รับเกียรติจากพันธมิตรทางธุรกิจที่มาร่วมแสดงความยินดีนะคะพร้อมพูดคุยถึงความร่วมมือในการพัฒนาบริการเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักเดินทางในยุคสังคมไร้เงินสด ซึ่งได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย มันนี่แกรมและบิทคับ นอกจากนี้นะคะซุปเปอร์ริช หนึ่งเก้าหกห้า ยังได้ดำเนินโครงการ ซี เอส อาร์ ด้านการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ร่วมกับสำนักงานอาชีวศึกษา ภายใต้โครงการความร่วมมือด้านการศึกษา เพื่อสนับสนุนเยาวชนสายอาชีวศึกษาให้ได้ฝึกงาน พัฒนาความรู้ด้านวิชาชีพ กฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และการป้องกันภัยในโลกดิจิทัล พร้อมเสริมทักษะและจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ สร้างบุคลากรคุณภาพมาตรฐานสู่สังคม พร้อมกันนี้นะคะ ภายในงานยังมีกิจกรรมการกุศล เชิญชวนสมทบทุนนะคะ เพื่อโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ โดยสนับสนุนเสื้อยืดจากฝีมือการวาดภาพของน้องๆผู้พิการทางสายตาอีกด้วยนั่นเองค่ะ
การเดินทางที่ยาวนานนะครับของซุปเปอร์ริชเนี่ย ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยแปด เนี่ยก็ หกสิบ ปีแล้วนะครับ สิ่งที่เราสามารถครองใจ ลูกค้าได้ยาวนานขนาดนี้เนี่ยการสอนมา เอ่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ ตั้งแต่อากง ความซื่อสัตย์ที่จะทำให้เราเป็นที่ยอมรับจากทุกๆคนนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวผมเองน้องๆหลานๆ แล้วก็ลูกๆ รวมถึงพนักงานทุกคนได้รับ การสอนมาอย่างแบบนี้ตลอดครับ
ปีนี้ค่ะทาง Superrich เองเตรียมพัฒนาตัวเป็น สาม ส่วนหลักนะคะ ส่วนแรกก็คือบริการที่หน้าสาขาของเราค่ะ ให้มีความครบวงจรมากขึ้น ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าด้วยค่ะ และเรายังมีบริการ Money Transfer ที่เพิ่มเติมเข้ามาจากบริการแลกเงินปกติของเราค่ะที่หน้าสาขา และรวมถึงออกตัวแอปพลิเคชันใหม่ที่ทำให้ลูกค้าสามารถใช้ระบบ online booking จองเงินแบบ Multi Currency ได้ทันทีโดยไม่ต้องมารอคิวที่หน้าสาขาอีกต่อไปค่ะ และส่วนล่าสุดที่ทาง SuperRich นำโดยทีม SuperRich Digital ของเราค่ะกำลังจะพัฒนาต่อไปนั่นก็คือตัวของ Tourist e-Wallet ที่จะให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยแล้วสามารถจับจ่ายใช้สอยผ่านระบบ คิว อาร์ Payment เหมือนคนไทยได้ทุกประการเลยค่ะ เราก็คาดหวังว่าลูกค้าที่เข้ามาในประเทศไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติของเราอะค่ะ ปกติจะอยู่ประมาณเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชนคนต่างชาติอยู่แล้ว ซึ่งเราหวังว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยค่ะจะ grow ไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะบริการเรามารองรับพฤติกรรมการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่มากขึ้นได้ค่ะ ควบคู่กันไปทั้งระบบเก่าที่เรามีก็คือการแลกเงินสด แล้วก็รวมถึงระบบใหม่ๆที่เราพัฒนานำเข้ามาค่ะ
ทิศทางของเรามีอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็คือเราต้องเป็นบริษัทที่เป็น บริษัทแลกเงินที่มีอิเล็กทรอนิกส์ มีนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อมาเซิร์ฟลูกค้าหรือมาต่อยอดกับลูกค้า เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า เพื่อความ สะดวกสบายของลูกค้าในทุกๆด้านในทุกๆมิติครับ เรื่องการขยายสาขาเนี่ยสำหรับผมเองแล้วเนี่ยเนื่องจากทุกอย่างเนี่ยมัน moving ไปข้างหน้าในเรื่องของเอ่อ digital currency แล้ว การขยายสาขาเนี่ยเราจะปักเฉพาะที่เป็น prime area จริงๆนะครับ เราจะมีการวิเคราะห์ แล้วก็เราจะสอดแทรกในเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวมาแลกเงินแล้วเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเอ่อสามารถ top up เงินเข้าไปใน e-wallet ที่เป็นของเราได้ แล้วก็ใช้จ่ายเป็น payment คิว อาร์ code ครับ
แอปพลิเคชันตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากทุกแพลตฟอร์มแล้วค่ะ แต่ว่าส่วนตัว e-wallet นี้อย่างที่แจ้งไปก็คือจะ launch ภายในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ค่ะ ทุกท่านที่อยากเข้ามาใช้บริการของเราสามารถเข้ามาได้ที่ สี่สิบ กว่าสาขาของเราทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามข่าวสารข้อมูลได้ที่ SuperRich Exchange บนเพจ Facebook Instagram และ ไลน์ at SuperRich หนึ่งเก้าหกห้า ค่ะ